เจอแล้วครับ ร้านอาหารไทยที่ได้รับรางวัลมิชลินไกด์สามปีซ้อน แต่ละเมนูนั้นจะเด็ดจริงหรือเปล่า เดี๋ยวจะพาไปชิมกันครับ พร้อมแล้วตามกันมาได้เลย มาที่ร้านจางวางอิมเข้ามาปุ๊บก็จะเห็นรางวัลมิชลินตั้งโชว์อยู่ และรางวัลการันตีอื่นๆอีกเพียบ ร้านติดริมแม่น้ำเจ้าพระยาเลย ลักษณะเป็นบ้านไทยโบราณ นั่งกินได้ทั้งด้านในและด้านนอก เห็นศาลานั่นไหมครับ นั่งเปลชิวๆรับลมเย็นๆฟินมาก แถมยังเห็นวิวแม่น้ำทางสามแยกพอดี ขอบอกเลยครับ บรรยากาศเนี่ยดีเกิน หิวแล้วก็ขึ้นมาสั่งอาหารกันดีกว่า สูตรอาหารโบราณโบราณเนี่ยก็มาจากฝีมือคุณย่าเลยนะครับ นั่งจิบเครื่องดื่มเย็นๆชื่นใจ อาหารเนี่ยก็มาเสิร์ฟครบแล้วครับ หน้าตาอาหารแต่ละเมนูเนี่ยทำให้ท้องผมร้องจอกๆแล้ว เห็นปูไข่ดองแล้วแทบจะกลืนน้ำลายตามเลยครับ ไข่แน่นๆ จุกๆ เต็มกระดอง รสชาติหวานมันมาก ต่อกันด้วยปลาตาเดียวลุยสวน เนื้อปลาแน่นๆ ถึงเครื่องมากครับ ผัดแม่สายบัวรอเกอร์อร่อย แกงคั่วใบรากุ้ง หอมเข้มข้นถึงเครื่อง น้ำพริกโจรกินคู่กับผักและข้าวผัดกากหมูอย่างฟิน มะเขือเหยาผัดปลาเค็ม รสชาติเข้มข้นหวานนุ่มหอมปลาเค็มมาก เด็ดจริง ร้านอยู่ริมแม่น้ำแบบนี้ จะพลาดกุ้งแม่น้ำตัวโตๆมันเยิ้มๆได้ยังไง เนื้อแน่นๆ เด้งๆเลย เต็มสิบไม่หักคะแนนเลยครับ นั่งชิวๆริมแม่น้ำให้อาหารย่อย จะเห็นเจดีย์เอียงหรือพระเจดีย์มุเตาตรงหัวแหลมของเกาะเกร็ดวิวจากชั้นสองก็ยิ่งสวยขึ้นไปอีกครับ ก่อนกลับขอปิดท้ายด้วยบัวลอยทุเรียนมะพร้าวอ่อน หวานหอมอร่อยถูกใจมาก ตามมาลองกันนะครับ